ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการนะครับลบโค้ดนะครับเครื่องยนต์นะครับของ NISSAN ALMERA คันนี้นะครับ โอเคนะครับปกติจะมีโค้ดเครื่องยนต์โชว์นะครับอันนี้ก็ทำการลบหายไปแล้ว
มันก็เลยมีอาการแต่ว่าเคยขึ้น
ก็ ลบนะครับไม่มีโค้ดโชว์แล้วนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดครับที่อยากทำการตรวจเช็คในเรื่องของนะครับรถนะครับใน ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถNISSAN ALMERA นะครับมาทำการลบในเรื่องของนะครับ โค้ดนะครับ เพราะว่าอันนี้มีรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ เราก็บริการลบโค้ดนะครับ มี2โค้ดนะครับเบื้องต้นนะครับ
ตัวเดียว อีกอันเป็นประตู ฮะอีกอันหนึ่งเป็นประตู
ประตูปิดแล้วมันไม่อันนี้นะ
ฮะ
ปิดแล้วมันไม่หาย
ต้องหายดิ
โอเคนะครับ
ไม่หายได้ไง
วันนี้นะครับ
ประตูไม่มีโค้ดหรอก
โอเคก็การลบนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการลบโค้ดนะครับของ นะครับNISSAN ALMERA คันนี้นะครับ